ออก ออกแล้ว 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 ฝุ่น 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 โอ้
ไม่ให้มันตันได้ไงเนาะ
นั่นน่ะ โอ้ เอา เมื่อกี้ล้างน้ำแล้วมันยังไม่ออกเนาะ
อยู่ในตู้ไง
อยู่ในตู้ป่ะ
ไม่ได้อยู่ในตู้เลย
อยู่ในตู้ไหน
ออกมาจากในตู้ไง มันจะขึ้นมา
ก็สั่นคือกันนี่ล่ะ เปิดตู้มันก็สั่นเหมือนกันนี่ สั่น สั่นเหมือนกันครับ รถใหม่ก็สั่นนิดหน่อย โอ้ย สายพานนะ อย่างยาวเลย นั่นท่ออะไร สายๆ อ่ะ ท่ออะไร อ๋อ
อาจารย์ สายพานพลิก
เห็นแล้วครับ
ไหนสายพานไหน
ผมเห็นแล้วครับ ผมถึงได้ดับเครื่องครับ
เอา มันคือพลิกง่ายแท้ ตอนใส่มันก็ไม่พลิกดิ ตั้งไม่ได้ปะ มันต้องตั้งให้ได้ใช่ไหม นี่บอกที่ซื้อมาใส่ใหม่เมื่อกี้ เอ้ย
น้องพรเครื่องอะไร
HO7D
โอเคดี ทำท่อปู้เลยอย่างนั้นนะเนาะ
ปู้แล้ว เอ้าเอ้ย
แฟนเกอายเลยวะ
<laughs>
อะไรพริก
พริก
เอากาวด้วย ไม่อัดกาว
ไอ้คันนั้นผมใส่นั่นพร้อมเลยดิ ใส่ตัวจามพร้อมเลย ตัด
ใส่อะไรวะ
ใส่เลยคันซิด
ใส่อะไรนะ
ใส่แล้ว
ใส่เมื่อไหร่
ใส่แต่ซื้อมาแล้ว
ปีที่แล้ว
2 ปีแล้ว ลมเต็มนี่เลย
พัช
ตั้งกี่ปอนด์
เข้ารถดั้มเลยนะ
อันนี้
อันนี้ไม่ตัวตั้งลม
ตัวไม่ใช่
ตัวจาม
นี่เป็นตัว
ตรอดตรอดตรอด
ทอ
ตรอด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 
เอามีแล้วตั้งลมยังไง ตั้งลม
ไม่ได้ตั้งตัวนี้ แต่มันเต็มมันตร
พุ่งกว่าคันนั้นไหม
เอาไม่พุ่งเข้านั้น
เดี๋ยวดูก่อน โอ้มันใช้ใบแท็กอีกเนาะ เนี่ย ตัว ตบฟางออกใช้ใบแท็ก เกียร์ขับรถเกียร์มานานหรือยัง ฮะ
อยู่กับเมียมาก็ได้เมียแล้วพอขับรถเกี่ยวก็ประมาณ18
18 ปี
ครับ
เคยเจอเคสไอ้ใบโตฟางหลุดออกมาบ้างไหม
ไม่เคยครับ เคยแต่เคสหนามเตยหลุดครับ
น้ำเตยหลุด อ๋อ
ฟอนเข้าตู้ได้เจอไหม
ฮะ
ฟอนเข้าตู้ เวลาซ่อมเนี่ยซ่อมแล้วลืมเอาออก
คอนเข้าตู้ตรตตุกตาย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  รถกูเป็นอย่างน้อนี่
เอารถลงยัง
คันนี้ได้ทำกำมะนาซิ่งไหม น่าจะเขาทำมาจากอูเลยเนาะ
ใช้ได้แล้วขนาดนี้นอกเรียน ก็ดีอยู่
มีวัดลงวัดรอบไหม เวลาเราเร่งอ่ะ
มีครับ
มันต้องใช้วัดรอบเท่าไหร่
เกี่ยว1,500มั้ง
1,500วะ ประมาณนั้นแหละเนาะ 1,500วัดรอบ อู้ตัวนี่มันไหม ตัวลูกเตะมันมีเยอะมากหนึ่งสอง สาม สี่จุดเลยลูกเตะสายพานเนี่ย
ไกลสุดในรอบ 5 ปีเลย ผมมีกันนอกใส่ผมเสียตามเลย แต่ก่อนเดี๋ยวสู้เด้อครับนี่แบบขอนแก่น โอ้ขอนแก่นเลยเนาะ
ปั๊ม ถ้าปั๊มแยกมันจะ ข้อเสียมันก็คือว่า ตัวนี้มันจะโผล่ครับ
ว่าไงไปเกี่ยวไหมลูกพี่
เวลาขับต้องระวัง
ฮะ เหนื่อยแล้วเอาพรุ่งนี้เฮ้ย
ต้องระวังครับ
โอ้ไงถามอะไรคุณ อันนี้อีกเรา
แต่ถ้าเขาสามารถทำได้ไหม ให้มันหุบเข้ามาข้างในหน่อย
เอาไก่กันว่า
เนี่ยเอามาประมาณเนี่ยได้ไหม ให้มันติดอู้ไม่ได้ดิ มันจะถอดน็อตตัวนี้ยากนี่น็อตต่อตัวนี้มันจะถอดยาก <coughs> ฮะ
พรุ่งนี้กูร้องไหม
ข้อดีของปั๊มแยกกับปั๊
คือไปพรุ่งนี้
มคู่ไหนดีกว่า
ปั๊มแยกแล้ว
นี่ มันแตกต่างกันไหม
มันมีปัญหาตัวไหนเราก็ยกซ่อมได้ง่ายเนาะแยกยกได้
ข้อดี อ๋อถ้าปั๊มคู่นั้น
ต้องยกไปทั้งคู่เลยเนาะ
ต้อง ยกคู่เลยป่ะ
ครับ
เราแยกไปข้างหนึ่งไม่ได้นี่
โอ้ยกระเทินถ้าถึงขนาดแยกก็ยกไปเลยเถอะ
ส่วนมากมันไม่มีปัญหาอะไรเด่นเนาะ ให้แต่น้ำมันไฮดรอลิกไม่ขาดไม่แห้ง
มันก็มีเหมือนกันแหละ
ฮะ
ปั๊มไม่มีแรงมั่งอะไรมั่งหน้าเพจลาย
บ่
นิ้ว
อ๋อมันไม่เหมือนแมคโครดิ ถ้าแมคโครถ้าน้ำมันไฮดรอลิกแห้งบ่อยๆมันถึงจะเป็น พวกหน้าเพจเป็นลายเป็นอะไรอ่ะอันนี้มันไม่แห้งมันไม่น่าเป็นนะ
มันมีอะไรไม่ต้องใช้งานนานๆมันก็เป็นเหมือนกันแหละ
อันนี้ตัวตั้ง ของผมมันรั่วตรงนี้ไหม
บอก
มันซึมเลย มันเยิ้มตรงเนี้ย
ทำเนี่ย
ยังไม่ได้ทำเลย
ทำปีไหน
โอ้ยเกี่ยวไปก่อน เติมให้ลีเอาเลย
เติมเลยวะ
มารถไมคโครมาละ
มันก็ดีอย่างนะถ้ามีรถรั่วซึมเยอะๆนี่มันจะดีมีผลดี
ทำไม
คือมันจะไม่เป็นสนิม
ใช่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 
สีมันจะ น้ำมันมันจะชโลมอยู่น้ำสนิมก็จะไม่เกิดนะ
ฮึบ ถอยไปจอดตรงไหนนี่
ตัวนี้
โอ้เดินเร็วดีเถอะวะ รถใหม่นี่มันแรงดีเนาะ มันฟิตทุกอย่างเลยอะ ฟิตทั้งเครื่องฟิตทั้ง อะไรทุกอย่างเลย แต่คน
โอ้ไฟมันก็เนียนอะไรมุกยากก็
แกะ ลองลงยกกันนี้มันเร็วแค่ไหน โอ้
ตั้งได้มีตัวตั้งอีก
โอ้ นี่แล้วทันใจนี่
มีตัวตั้งอีกให้น้ำลงได้
บอ เปิดน้ำมันใช่ไหม อุทันใจดีมากเลยไหม แบบนี้ไหม ยกเร็วปืด
ผมเห็นเขาทำมาให้อยู่
ไหน
มีวาล์วตรง
อ๋อวาล์วหมุนนั่นนะหมุนปิดน้ำมันนั่นนะ
เปิดอุ้มกลางร่มได้ เปิดอุ้มกลางร่มได้
วาล์วหมุนปิดน้ำมัน
เปิดสองฝั่งมันเปียกคู่กุญแจ
นั่น
มันเปียกคู่กุญแจเปิดอุ้มสองฝั่งเนี่ยแล้วเดี๋ยวจะยกร่มไป
โอเคครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาชมกันครับจะเป็นแบบไหน
จะมาแต่เช้ามืดเลยบอกมือ
สวัสดีครับ
จะมาวันนี้